สวัสดีครับชมรมคนรัก Valorant ทุกท่าน ตอนนี้พวกเราก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนเข้า episode 3 กันแล้วนะครับ แน่นอนว่าทางผู้พัฒนาจะเปิดตัว episode 3 พร้อมกับ agent ใหม่ ซึ่งตอนนี้ครับเขาก็ได้ทยอยปล่อยคำใบ้ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในรูปแบบตัวหนังสือ ภาพ เสียง หรือแม้แต่คลิปวิดีโอสั้นๆ และวันนี้นี่แหละครับ ผมจะพาทุกท่านมาสวมบทนักสืบ ตามแกะทุกคำใบ้ทุกเบาะแส เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพ character และ skill ของ agent ใหม่ตัวนี้กัน และขอย้ำไว้อีกเช่นเคยนะครับ คลิปแนวใบ้ๆหลุดๆคาดเดาเนี่ย ดูแค่เอาบันเทิงก็พออย่าไปซีเรียสเอาละถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆ แล้วเราไปลุยกัน คิดจะเติมเกม Valorant กันอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย Get Money ร้านบริการเติมเกม Valorant ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า 20,000 ราย ด้วยบริการเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วและปลอดภัยเหนือใคร นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมายอีกด้วย ได้ยินแบบนี้แล้วเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน Get Money กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเคมาเริ่มกันครับ ก่อนอื่นมี 2 คลิปครับที่ทุกคนต้องดูก่อน คลิปแรกเนี่ยคือคลิปสั้นๆ ที่ผู้พัฒนาปล่อยมากลางงานอีเวนต์ Summer Game Fest โดยระบุว่าเป็นคลิปตัวอย่างของ agent ตัวใหม่ ผมรู้นะว่าหลายๆคนอาจจะเห็นคลิปนี้กันแล้วเลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ แต่ว่าผมมีอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปที่2เนี่ยเขาก็บอกกันว่าเป็น footage concept ของ character ที่หลุดออกมาจากวงในเลย ภายในเนื้อความของคลิปนี้ครับเขาระบุไว้ว่า that can copy ability concept แปลว่าตัวใหม่เนี้ยมันจะสามารถ copy skill ได้ เอาละเอาละเริ่มงงกันแล้วสิ แต่เบาะแสของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับ ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลบอกมาว่า มีดบินที่ปักอยู่ตรงนี้ใน map Breeze ครับ เป็นหนึ่งใน skill ตัว E ของ agent ตัวใหม่ ซึ่งตำแหน่งที่มีดปักอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับประตูวาร์ปใน map Breeze ครับ ลองเอาข้อมูลต่างๆ มาเชื่อมโยงให้ make sense กัน ลองดูจากสีของเอฟเฟกต์รอบๆมีดครับ มันไปตรงกับสีสัญลักษณ์ของ agent ใหม่ที่ผู้พัฒนาเขาเคยแปะไว้ และยังไม่พอครับ ยังไปตรงกับสีใน Player Card Reboot ที่มีสัญลักษณ์แบบเดียวกันอีก แล้วก็มีประตูวาร์ปอีก ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าตรงล็อกแบบเป๊ะๆเลย และเจ้ามีดเล่มนี้ครับ ก็ทำให้ผู้คนเดากันไปต่างๆ นานา ว่า skill นี้จะทำงานยังไงกันแน่ รูปแบบที่ 1 ปามีดปักตัวศัตรูแล้วคนนั้นจะติดใบ้ไม่สามารถใช้ skill ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถดึงออกได้ใช่ไหม หรือ 2 ปามีดปักลงไปที่พื้น แล้วเอฟเฟกต์ทำงานแบบ AOE ในวงกว้าง ให้ agent ใน area นั้นไม่สามารถใช้ skill ได้ หรือ 3 ปามีดลงพื้น แล้วจะทำให้ล้าง skill ที่ถูกใช้ไปแล้วใน area นั้นได้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันครับ ผมคิดว่าแบบที่2เนี่ยน่าจะ make sense ที่สุดนะ เอาละเอาละเบาะแสแรกจบกันไปแล้ว ต่อไปผมจะขอแปลทฤษฎีสมคบคิดจากทวิตเตอร์ซินเปรลที่คนนี้ครับเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Valorant มานานมาก เขาได้โพสต์ทวิตเตอร์ไว้ว่า Agent ตัวใหม่ VP8 มันคือหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างโดย Killjoy เพื่อส่งไปสำรวจ Earth Number 2 และต่อสู้กับ Agent จากโลกอีกใบ อันนี้ถ้าทุกคนได้ดู DUALITY เราจะเห็นได้ว่าโลกในจักรวาล Valorant เนี่ยถูกแบ่งแยกออกเป็น 2 ใบ อีกใบนึงเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า Earth Number 2 นี่แหละครับ ปัจจุบันเนื้อเรื่องของ Valorant เนี่ยค่อนข้างไปไกลแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำคลิปแยกคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะอีกที แต่ตอนนี้เรากลับมาเรื่องเดิมกันก่อนครับ คือเจ้าหุ่นยนต์ V8 ตัวเนี้ยก็กลับมาจาก Earth Number 2 ใช่ไหม โดยผ่านทางประตู teleport ใน map Breeze คือจุดที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อต้นคลิปนั่นแหละ และหลังจากที่เราได้อ่านข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันก็ชวนให้เราสงสัยนะครับว่าหุ่นยนต์ที่กลับมานั้น มันใช่หุ่นยนต์ตัวเดียวกับที่ Killjoy ส่งออกไปหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นหุ่นยนต์อีกตัวที่เป็นเงาจาก Earth Number 2 กลับมาสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกใบนี้กันแน่ อีกหนึ่งเหตุผลที่support ทฤษฎีที่ว่า Killjoy เป็นคนสร้าง Agent ตัวใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือ Twitter Official ของ Valorant เองนี่แหละครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าในคืนวันแรกของงาน Summer Game Fest ทาง Twitter หลักของ Valorant เนี่ย เขาดันไปเปลี่ยนชื่อกับรูปโปร Account ครับ ให้เป็นรูป Killjoy แล้วก็ชื่อ Killjoy ทั้งหมด หลังจากนั้นเนี่ยก็โพสต์รูปภาพกับข้อความที่เกี่ยวข้องกับ Killjoy รัวๆ แต่รูปที่มันสะกิดใจที่สุดก็คือรูปนี้ครับ โดยเขาเขียนสั้นๆไว้ว่าถอด Variable ออก และ Alarm Bot ไม่สามารถใช้งานได้ มันเป็นคำใบ้ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นสักอย่างทำให้ skill ใช้งานไม่ได้ ตรงเนี้ยก็ทำให้ทุกคนเดาว่ามันคือ skill ของ Agent ตัวใหม่แน่ๆ และช่วงที่ Killjoy เข้ามาปั่นโพสต์รัวๆเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันครับ ที่ทาง Summer Game Fest ปล่อยคลิป Agent ตัวใหม่ออกมา ก็บอกกันตรงๆแบบเนี้ยจะให้คิดอย่างอื่นไปได้ยังไง มาถึงตอนนี้ครับจากข้อมูลทั้งหมดที่ทุกคนมีอยู่ อาจจะคิดว่า Agent ตัวเนี้ยมันต้องมีความสามารถในการ disable หรือใบ้ skill แน่ๆ แต่ใจเย็นๆกันก่อนครับ เพราะว่าผมมีเบาะแสสุดท้ายมานำเสนอ ที่อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยสับสนกันเข้าไปอีก นั่นคือคลิป Cinematic Raze The Color of the Town ที่ถูกโพสต์แบบ Exclusive ลงในช่อง Valorant ของบราซิลครับ มันเป็นคลิปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Agent Raze นี่แหละ คลิปมันมีความยาวอยู่นะ ใครอยากดูเต็มๆเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ไปเนี่ยผมจะขอสรุปให้ฟังครับ มันคือเรื่องราวของ Raze ที่เข้ามาในเวิร์กช็อปเพื่อซ่อมหุ่นยนต์ Boombot ของเธอ แต่ก็ยังซ่อมไม่ทันเสร็จเลยครับ ก็ต้องออกไปทำภารกิจซะก่อนทำให้เรสเนี่ยต้องทิ้งเจ้าหุ่นยนต์ Boombot ไว้บนโต๊ะ ซึ่งไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เรสออกไปทุกอย่างมืดลง จู่ๆก็มีเสียง teleport ดังขึ้นมา และกลายเป็นว่ามี Boombot อีกตัวหนึ่งครับโผล่มาจากตรงนั้น ที่น่าสงสัยก็คือเจ้า Boombot ตัวเนี้ยมันมีออร่าแปลกๆปกคลุมอยู่รอบตัว แถมยังมีเอฟเฟกต์ glitch ในตอนจบอีกด้วย หรือว่า Boombot จะโดนแฮ็กหรือโดน copy skill กันนะ ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูเมื่อต้นคลิปนะครับ คลิปลำดับที่ 2 ที่ผมเอามาโชว์นั้น ในเนื้อหามันเขียนไว้ว่า Agent ตัวใหม่จะสามารถก๊อป skill ได้ ซึ่งมันก็ไปตรงกับ cinematic อันนี้ทำให้ในปัจจุบันครับข้อมูลทุกอย่างนี้มันตีกันมั่วไปหมดว่า Agent ตัวนี้มันคืออะไร หรือทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ใน list เบาะแสก็คือ Agent ตัวใหม่เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างโดยคิวจอยมี skill เป็นมีด เอฟเฟกเป็น skill ใบ้หรือล้าง skill ได้ และมีเบาะแสสุดท้ายว่าอาจจะสามารถก๊อป skill หรือ hack skill ได้ ถ้ามันเป็นความสามารถที่ถูกพูดถึงไปทั้งหมดจริงๆเนี่ย บอกได้เลยครับว่า Agent ตัวนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันแบบสุดๆเลย จาก setup การบุกหรือการตั้งรับที่เคยนิยมใช้กัน มันจะถูกสร้างข้อจำกัดขึ้นมาเยอะในอีกระดับหนึ่งเลย ก็น่าสนใจครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับข้อมูลที่ผมเอามาฝากกัน ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราก็จะได้รู้พร้อมๆกันแล้วในวันที่ 21 นี้นี่แหละ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณร้าน Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีและยอดเยี่ยมที่สุดในเมืองไทย ใครอยากสนับสนุนผมพร้อมจอย Discord Guild Rednight กดสมัครด้านล่างเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับเกมเมอร์ Good luck have fun และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ